สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Excellence Insight วันนี้ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากชวนทุกคนมาคิดตามกัน เป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลพนักงาน แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องของสวัสดิการ ไม่ใช่แค่เรื่อง work life balance แบบที่เราคุ้นเคย แต่เป็นการมองลึกไปถึงชีวิตการทำงานที่มีพลังจริง ๆ เรื่องนี้มาจากแนวคิดของ Microsoft ครับ เขาเปลี่ยนวิธีมองพนักงานจากคำว่า engagement หรือการมีส่วนร่วม ไปสู่คำว่า thriving ที่แปลตรงตัวว่าความรุ่งเรือง หรือว่าการเบ่งบานก็ได้ ฟังดูใหญ่ขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ แต่นี่แหละคือสิ่งที่เขาค้นพบหลังยุคโควิด คือก่อนหน้านี้ Microsoft ก็เหมือนหลาย ๆ องค์กรแหละครับ ที่ใช้แบบสอบถามวัด engagement รายปี แล้วก็ได้คะแนนดีนะ แต่พอลองเจาะลึกลงไป กลับเจอว่าคนจำนวนมากยังรู้สึกหมดแรง ไม่เห็นเป้าหมายของตัวเอง ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ทำมันมีความหมายแค่ไหน ทั้งๆที่บนกระดาษก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างโอเค Microsoft ก็เลยบอกว่าแบบนี้มันไม่พอแล้วล่ะ มันต้องมากกว่าแค่ถามว่า คุณพึงพอใจไหม แต่มันต้องถามว่า คุณรู้สึกมีพลังไหม คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าจริงไหม คุณได้ทำงานที่มีความหมายสำหรับคุณหรือเปล่า แนวคิดเรื่อง thriving ของเขาเลยนิยามไว้ว่า การที่พนักงานรู้สึกมีพลัง ได้รับการสนับสนุน และได้ทำงานที่มีความหมายในทุกๆวัน พูดง่ายๆก็คือมันต้องรู้สึกว่า ตื่นมาแล้วอยากไปทำงาน ไม่ใช่เพราะต้องไป แต่เพราะมันมีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราอยากมีส่วนร่วมจริง ๆ พอเขาเปลี่ยนแนวคิดแบบนี้ Microsoft ก็เริ่มเปลี่ยนวิธีวัดเลยครับ เลิกใช้แบบสอบถามยาวๆปีละครั้ง หันมาใช้แบบใหม่ที่สั้นกระชับ สำรวจทุก 6 เดือน แล้วก็ถามตรงๆ แบบไม่อ้อม เช่น คุณรู้สึกมีพลังในการทำงานไหม คุณรู้สึกว่าได้ทำงานที่มีความหมายไหม คุณรู้สึกว่าคุณมีอิสระ มีโอกาสใช้ศักยภาพของตัวเองไหม ผลที่ออกมาก็น่าสนใจครับ คะแนนเฉลี่ยทั้งบริษัทอยู่ที่ 77 เต็มร้อย โดยที่หัวข้อเรื่องงานมีความหมายกับมีอำนาจในการตัดสินใจได้ประมาณ 79 แต่พอถามว่ารู้สึกมีพลังไหมได้แค่ 73 แปลว่า แม้จะรู้ว่างานมีคุณค่า แต่หลายคนก็ยังรู้สึกเหนื่อยล้า แล้วสิ่งที่ Microsoft ค้นพบเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือ วัฒนธรรมองค์กรนี่แหละครับ ที่มีผลกับความรู้สึกแบบนี้โดยตรง คนที่ thriving มักจะพูดถึงบรรยากาศที่เปิดกว้าง สื่อสารกันได้จริง ๆ มีความร่วมมือไม่ตัดสินกัน ในขณะที่คนที่ไม่ thriving มักจะพูดถึงระบบที่แข็งตัว มีไซโล แยกกันทำงานแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีเสียงในองค์กร และแน่นอนครับคนที่มีบทบาทมากที่สุดในการทำให้คน thriving หรือไม่ ก็คือหัวหน้า Microsoft พบว่าถ้าพนักงานรู้สึกว่าหัวหน้าให้เกียรติ ให้ความเคารพเชื่อมั่นในตัวเขา คนคนนั้นจะรู้สึกมีพลังมากขึ้นอย่างชัดเจนเลย ลองคิดตามดูนะครับ ถ้าเรามีหัวหน้าที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราเป็นคนที่มีคุณค่า ไม่ใช่แค่คนที่ทำงานได้ ความรู้สึกที่เรามีต่อการทำงานมันจะเปลี่ยนไปเลยทันที อีกประเด็นที่หลายคนอาจจะสงสัยคือ thriving กับ work life balance มันเหมือนกันไหมคำตอบคือไม่เหมือนครับ เพราะบางคนอาจจะเลิกงานตรงเวลา มีเวลากลับบ้าน มีเวลานอน แต่กลับไม่รู้สึกมีพลังเลย ในขณะที่บางคนอาจจะทำงานหนักมากช่วงหนึ่ง แต่รู้สึกดี เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่ทำมันมีเป้าหมาย Microsoft ก็เลยเอาข้อมูลมาวิเคราะห์เปรียบเทียบกลุ่มที่ thriving บวก work life balance กับกลุ่มที่ thriving แต่ balance ต่ำ แล้วพบว่ากลุ่มแรกใช้เวลาทำงานน้อยกว่าประมาณ 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ทำงานร่วมกับคนน้อยลง แต่มีเวลาโฟกัสมากขึ้น และมีเครือข่ายที่ใกล้ชิดกว่า สรุปง่ายๆว่า การร่วมมือมากเกินไปก็ทำให้เหนื่อยได้ เพราะฉะนั้นต้องออกแบบให้เหมาะกับบริบท ไม่ใช่แค่ให้ทำงานน้อยลงอย่างเดียว และสุดท้าย สิ่งที่ Microsoft ทำไม่ใช่แค่เปลี่ยนคำถาม แต่เปลี่ยนแนวคิดเลยครับ จากการถามว่าพนักงานพอใจไหม กลายเป็นพนักงานรู้สึกเติมเต็มไหม ได้รับพลังไหม และเห็นคุณค่าของตัวเองไหม นี่คือวัฒนธรรมใหม่ของการทำงานที่ไม่ใช่แค่ให้อะไรกับพนักงาน แต่ถามจริง ๆ ว่าเรากำลังปลดล็อกศักยภาพของมนุษย์ได้หรือเปล่า และผมว่าเรื่องนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่บริษัทใหญ่ ๆ อย่าง Microsoft หรอกครับ แต่องค์กรทุกระดับทุกประเภทสามารถเอาไปปรับใช้ได้ เพราะสุดท้ายไม่ว่าเราจะทำงานแบบไหน พนักงานทุกคนก็อยากรู้สึกว่า สิ่งที่ฉันทำมันมีคุณค่า และฉันเป็นคนที่มีความหมายในที่แห่งนี้ ถ้าเราทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ องค์กรของเราก็จะได้ไม่ได้มีแค่พนักงานที่ทำงานได้ แต่มีคนที่อยากสร้างสิ่งดีๆ ไปกับเรา ขอบคุณที่รับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ดูแลตัวเองและอย่าลืมดูแลพลังในใจของทีมคุณด้วยนะครับ